สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Car Review ช่องของเราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถหรูรถสปอร์ตรถไฟฟ้าหรือรถสำหรับครอบครัวเราจะนำข้อมูลที่ครบถ้วนเข้าใจง่าย และตรงไปตรงมามาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง หากคุณเป็นคนที่รักรถและชอบอัปเดตเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆช่องของเราคือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถสปอร์ตระดับตำนานอย่าง สองพันยี่สิบหก Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ทรงพลัง หรูหราและสมบูรณ์แบบที่สุดในโลกของรถยนต์สปอร์ต รุ่นนี้ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง เอาไว้ได้อย่างชัดเจนทั้งดีไซน์เส้นสายและบุคลิกที่โดดเด่นแต่ในขณะเดียวกันก็ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยและล้ำหน้ามากยิ่งขึ้น ในด้านดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบหก Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S มาพร้อมกับรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวสปอร์ตและดุดันมากขึ้นกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีช่องรับอากาศขนาดใหญ่ เพื่อช่วยในการระบายความร้อนและเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้าเลดแบบแมทริกให้ความสว่างคมชัดและดูทันสมัย ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่สวยงามและลื่นไหล พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเสริมความสปอร์ต ส่วนด้านท้ายมาพร้อมสปอยเลอร์ไฟฟ้าแบบ Active ไฟท้ายเลดแบบ light bar พาดยาวตลอดแนวทำให้รถดูหรูหราและโดดเด่นทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S ยังคงเน้นความพรีเมียมและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน วัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในเป็นหนังแท้คุณภาพสูง คาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมแท้เบาะนั่งทรงสปอร์ตแบบ Adaptive Sport Seat ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางรองรับสรีระได้ดีเยี่ยมเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการขับในสนามแข่ง แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่ผสานกับมาตรวัดแบบอนาล็อกตรงกลาง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Porsche หน้าจอกลางระบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบ Infotainment ใช้งานง่ายตอบสนองรวดเร็ว และมีฟังก์ชันครบครัน ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินแบบ เอฟ แอล เอ ที หก ขนาด สามจุดแปด ลิตรเทอร์โบคู่ให้พละกำลังมากกว่า หกร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ พี ดี เค แปด Speed และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ All Wheel Drive ทำให้รถสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง สาม วินาทีถือว่าเร็วระดับซูเปอร์คาร์ระบบช่วงล่างแบบ Active Suspension Management ช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลในโหมดปกติ และแข็งแน่นในโหมดสปอร์ตหรือโหมดสนามแข่ง พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำควบคุมง่ายให้ความมั่นใจในทุกสภาพถนน ระบบเบรกของ สองพันยี่สิบหก Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S ใช้เบรกเซรามิกแบบ พี ซี ซี บี ที่มีประสิทธิภาพสูงให้การหยุดรถที่มั่นคงและปลอดภัย แม้จะขับด้วยความเร็วสูงก็ตามระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยขับขี่ต่างๆถูกปรับจูนมาอย่างเหมาะสมเพื่อให้ผู้ขับสามารถสนุกกับการขับขี่ได้อย่างเต็มที่ พร้อมความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัยรุ่นนี้มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบตรวจจับจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและความมั่นใจในการขับขี่ทุกวัน นอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อออนไลน์และแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เจ้าของรถสามารถตรวจสอบสถานะรถได้ผ่านสมาร์ทโฟนอีกด้วย ในเรื่องขององค์การใช้งานจริง สองพันยี่สิบหก Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S ไม่ได้เป็นเพียงรถสำหรับสนามแข่งเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสบาย ห้องโดยสารเงียบนั่งสบายระบบช่วงล่างปรับตามโหมดการขับขี่ได้ ทำให้เหมาะทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้าก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป แม้จะเป็นรถสปอร์ต สอง ประตูก็ตาม โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S ถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่ครบเครื่องที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก ทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความหรูหราเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถแรงระดับท็อป แต่ยังสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริง เป็นรถที่สะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ได้อย่างชัดเจน และยังคงความเป็นตำนานของตระกูล เก้าหนึ่งหนึ่ง เอาไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง New Car Review เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถยนต์ใหม่ๆจากพวกเราในทุกสัปดาห์ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี